สวัสดีครับทุกคนครับเนาะ วันนี้ผมก็จะพามาใส่มองนะครับเนาะ ในบุ่งนะครับ บุ่งโขงนะครับ ความกว้าง กว้างขนาดครับ นี่นะครับ โอ้ เกือบ 50 ไร่นะครับนี่ ความกว้างนะครับ มาไล่นะครับ บ่ได้ใส่ค้างคืนนะครับ มาไล่นะครับ มาไล่ปลาดูว่าจะได้แล้วแลงบ่นะครับเนาะ นะครับ แล้วแลงแล้วเที่ยงบ่นะครับเนาะ มาลองดูนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด มาคนเดียวคือเก่านะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ ค่อนข้างลึกนะครับ ต้องใส่ไอ้แกลลอนอย่างเรียบร้อยนะครับ นี่ต้องลงในแกลลอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในกลางน้ำนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม มาคนเดียวนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปยามดูนะครับเนาะ เมื่อกี้ผมก็ไล่ไปหลายเติบแล้วครับ เดี๋ยวไปชมดูนะครับว่ามันจะได้ปลาจั่งใดนะครับ ปลาตัวจั่งใดนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ท้องน้ำครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็จั่งซี้นะครับ กว้างๆ จั่งซี้นะครับ นี่นะครับ ต้องใส่แกลลอนเข้าไปนะครับ ก็มันๆ นะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาลอยไปน้ำนะครับ ข้ามน้ำไปทางนู้นนะครับ ข้ามน้ำไปทางนู้นครับ ไปครับ ก็มันๆ นะครับเด้อ ไป พาลุยในน้ำนะครับ วันนี้ โอ้ อยู่กลางน้ำนะครับนี่ บรรยากาศกลางน้ำนะครับ หาต้นไม้ได้ยากนะครับ ไกลเติบนะครับ ต้นไม้นะครับ ไม่ได้จะใกล้ๆ นะครับ นั่นก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ นะครับ นั่นนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ประเทศนอกนะครับ ประเทศนอกนะครับ ทางนั้นประเทศนอกนะครับ ตรงนั้นนะครับ นี่ โอ้ มาสามดางนะครับ สามดาง นี่มองน้อยนะครับ อยู่ด้านหน้านี่ครับ มีปลาอยู่บุ โอ้ เห็นนะครับ ประท่านเห็น ไปเรื่อยๆ ครับ เอาความสวยงามมากันครับเนาะ นี่นะครับ ความสวยงามไปก่อนครับ นี่ผมลงมาเมื่อกี้นะครับ ด้านนี้นะครับ นี่ เลิกนะครับ น้ำเลิกนะครับ อยู่ผู้เดียวนี่นะครับ สวิวไปจักหน่อยนะครับ ก็บ่หาก็บ่ได้กินนะครับนะ เป็นธรรมชาตินะครับ บุกเดียวนะครับ บุกเดียว นี่นะครับ นี่นะครับ มองใหม่นะครับ มอง 5 เซนนะครับ นี่ อยากให้ดูนะครับ ใส่ละ ปลาก็ได้ โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นปลาทูน่านะครับนี่นะครับ ปลาทูน่านะครับ กันหักคอจักหน่อยก็ได้ ปลาทูขายนะครับนี่ คือกันนะครับ นี่นะครับ ปลา 5 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ยก ขนาดมองอยู่หัวไปนะครับ โอ้โห โอ้ย จักอยู่ไสนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำนะครับ เนี่ยไปในน้ำก็ซ่าเนี่ยนะครับ มันบ่ได้ย่างนะครับ ลอยไปนำแกลลอนนะครับ จับแน่นๆ นะครับ เขาเจ้าก็เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังไปให้งัวนะครับ นู่นนะครับ บนนู่นนะครับ เขาเจ้าก็ขี่เรือฝั่งนั้นนะครับ มาเห็นแล้วครับ อยู่คนละฝั่งนะครับ นี่ครับ เห็นขาวๆ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปลาทูน่านะครับ นี่ ลาบแซ่บอยู่ประจักษ์นะครับนี่ คือๆ กันนะครับนี่ เดี๋ยวบ่ได้ปลดบ่ได้นะครับ เดี๋ยวผมข้ามฝั่งก่อนครับ ทางหน้านะครับ นุ่นนั่นนุ่นนั่นอยู่ครับ โอ้ กว่าจะข้ามฝั่งมาได้นะครับนี่ มองใหม่นะครับ มองใหม่ นี่นะครับ บรรยากาศ นี่ นี่นะครับ เป็นคูนะครับ นี่หนึ่งนั่งหนึ่งนั่งนี่นะครับ ทูน่านะครับ สวยงามมากนะครับ ทูน่านะครับ นี่ นี่นะครับ ปลาทูน่านะครับ หาดูได้ยากนะครับ <laughs> เนี่ย ไม่ได้อยู่ทะเลนะครับ แต่ว่าชื่อมันคล้ายๆ กันครับ ปลาทูกันครับ แต่ทูน่านะครับ ทูน่า <laughs> ลายๆ นะครับ นี่ ฮะ แล้วครับ ขออนุญาตปลดปลานะครับ นี่ โอ้ นี่ครับ มันจะเป็นลายๆ สินะครับเนี่ย ลายๆ สินะครับ <laughs> ปลาทูนะครับ บ่ทันตายนะครับ แวบๆ เนี่ย <laughs> เนี่ย โอ้โห ไปเลยนะครับ ไปเลย ลายมันคล้ายๆ ลายคล้ายๆ ปลาตองนะครับ คล้ายๆ ปลาตองกายนะครับ ลายมันนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากอยู่แถวๆ โขงนะครับ จังจะเห็นนะครับ แถวหนองทางบ้านนี่ไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่ทางโขงนะครับ นี่นะครับ เขาเจ้าพาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับ มายามมองกันครับ เขาเจ้าขี่เรือยามมองนะครับ ผมอยู่น้ำบุงนะครับนี่ อยู่น้ำบุงครับ ขนาดบุงก็ใหญ่พอแฮงนะครับนี่ ทั้งไอ้น้ำโขงนี่ใหญ่ขนาดไหนนะครับ บ่ลง บ่กล้าลงนะครับ โอ้ ไปคาหยังอยู่นี่มั้ง โอ้ คา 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 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดให้หมดก่อนเนาะ นะครับ ขออนุญาตก่อนครับ เอาละครับ อันนี้ผมก็จะค่ำแล้วครับ ผมก็เลยกู้หมดแล้วครับ ตอนกู้ยังก็บ่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเนาะ เพราะว่าจะค่ำแล้วครับ เนี่ยมันก็เริ่มสิบ่ายแล้วล่ะครับ นี่ สรุปก็ได้ปลาอย่างเดียวนะครับ นี่ปลาอันนั้นนะครับ ปลาทูน่านะครับ อย่างเดียว อย่างอื่นบ่มีนะครับ ปลาทูน่าอย่างเดียวนะครับ กู้หมดแล้วครับ ตอนกู้ยังก็ แต่มันก็สวยงามมากนะครับ นี่ สวยงามอยู่นะครับ นี่ ตัวมันนะครับ บ่แม่นน้อยนะครับนี่ นะครับ นี่ 5 เซนนะครับเนาะ ใหญ่เติบนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ในทำนี้นะครับ นี่ พอมาผู้เดียวนะครับ ในทำนี้ก็ถือว่าได้แล้วครับนี่ มาผู้เดียวนะครับ เอา คลิปนี้ผมก็จะได้ลากันตรงน้ำนี่นะครับเนาะ ได้ลาตรงน้ำนี่แหละครับ ใส่หม่องไหนก็ลากันหม่องนั้นแหละครับเนาะ นะครับ <laughs> พบผมคลิปหน้านะครับ เอา ยังค้างนี่อีกตัวหนึ่งฮะ ค้างอีกตัวหนึ่งฮะ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ